ครึ่ง ความยาวของร่ม 12 เมตร โดดินประสิวนะครับ สูตรปุ๋ย ผู้ให้การสนับสนุน รับคนยืน มิลินฟิล์มกระจกรถยนต์ แล้วก็ทอมรถไถซิ่ง รับประกันคุณภาพโดยช่างโม่ ช่างวิทย์ ช่างเอ็ม และก็ช่างแอน สถิติปีที่แล้ว จื่อไม่ได้ คาเมา
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกคนที่เข้ามาครับ
ราคาคุยบอกว่าปีนี้ใช้ รางอัด
คลิปนี้บอลกำลังจะพาย่างไปชมครับบั้งไฟครับ
ไม้มะม่วงผีบ้า
บั้งไฟตะไลลานครับ
หาไม้กระบอกไม่ได้ก็เลยเอาใช้รางอัดไม้มะม่วงผีบ้า
จะจุดตอนบ่ายสองนะครับ ตอนนี้บอลกำลัง เดินเข้ามา หาหม่องตั้งให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับ
ว่าการทำบั้งไฟอะไร พิถีพิถันนะครับรางอัดส่วนมากก็ใช้ไม้กระบอก
ย่างเข้ามาในป่าครับตอนนี้ มันบ่มีทางเข้าครับ ถ้าเข้าไปในงานคนหลายคักครับ
ไฟ อัดก็ใช้ไม้กระบอก ไฟครับ ไฟมัน หลายคนยังมาชอบผมบอกว่าสากกับไฟ
กำลัง พาย่างครับ หาหม่องตั้งให้พี่น้องได้เบิ่งกันชัดๆครับ เพราะว่าถ้าเข้าไปข้างใน คนหลายครับ เข้าไปข้างในบ่ได้ครับ คนหลายคักครับ บอลกำลังหา หม่องนั่งอยู่ข้าง ในร่มข้างนอกครับ กำลังหาสถานที่ ในงาน โหลดคลิปก็ยากครับพี่น้อง คนหลายแรงครับ ตอนนี้บอลกำลัง หาสถานที่ เหมาะๆครับ สัญญาณเน็ตดีๆ ให้พี่น้องได้ชม บั้งไฟกันไปนำกันครับ ร้อนแรงครับ โทรศัพท์ก็ร้อน คนก็ร้อนครับ ได้ถือพัดลมนำตัวหนึ่งครับพี่น้องตอนนี้ ลืมหมดเอา